เอาละครับผมกับสวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ในนะครับเอาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์มาครับนะครับชื่อว่า Mine-TH.tk นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ของ Minecraft เวอร์ชัน 1.8 ถึง 1.12 นะครับผมก็ เรามาดูครับอันนี้คือคลิป PVP นะครับ ยังไม่มีคนเข้าศูนย์คนนะครับก็มาเล่นเยอะๆนะครับผม ก็เข้าได้ตั้งแต่เวอร์ชัน 1.8 1.8 ถึง 1.8.2 นะครับ นี่ก็ SkyWars ยังไม่เปิดเบสองยังไม่เปิด โอเคก็อันนี้เป็น PG รันเปิดก็ได้ 1.8 ถึง 1.12 อันนี้ก็จะเป็น เอก อะไรไม่รู้อ่านเนาะช่างมัน โอเคครับผม ก็อันนี้ปิดอยู่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นnew อันนี้เป็นวอร์ซีนะครับผม ก็เข้าได้ตั้งแต่ 1.8 นะครับอันนี้ก็จะเป็นnew อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก นี่จะเป็น survival อันนี้เข้าได้ตั้งแต่ 1.9 1.2 นี่ 1.9 1.2 ได้นะครับผมก็ รู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ก็น่าจะดีนะครับผมแต่ถ้าปิดฝนสักหน่อยก็น่าจะดีกว่านี้นะ ค่อย ตอนนี้นะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยครับบ๊ายบาย